ครับคลิปนี้ก็สิพามาเบิง พิธีแหกนาขวัญครับมื้อนี้เป็นวันพืชมงคลหรือว่าวันแรกนาขวัญครับ หลังจากพิธีการเสร็จสิ้นก็สิ ประชาชนก็สิแล่นเข้ามาเก็บเอาครับกล้วยอ้อยซอยปีเม็ดข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในพิธี มณฑลท้องสนามหลวงครับเพิ่นก็สิพากันเก็บเอาไปปลูกไว้ในบ้านในซ่องเพื่อเป็นสิริมงคลครับเม็ดข้าว พากันเก็บเอากำเอาครับญาติเอา ครับคุยคุยเคลียร์หาครับเม็ดข้าวเพิ่นหว่านลงอะแหละ เพิ่นหว่านลงดินเพิ่นก็พากันเก็บเอาครับมื้อนี้ พระโคเสียงทาย นุ่งผ้าหาคืบเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็กินน้ำครับกินน้ำแล้วก็กินหญ้าแล้วก็กินเหล้าครับ เสียงทายว่าปีนี้ฟ้าฝนสิดีครับพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ครับ สำหรับการเสี่ยงทายมื้อนี้ ครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับวันพืชมงคลหรือว่าวันแรกนาขวัญของประเพณีชาวไทยครับ ถึงฤดูการทำนาสิฮอด สิถึงสิมาครับ ต้องเริ่มพิธี วัน แหกนาขวัญซะก่อนครับหลังจากนี้ก็สิลงไร่ลงนาครับ เตรียมต้นกล้าเตรียม หว่านข้าวหว่านน้ำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศรวมๆครับมาให้เบิ่งครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ